คฤหาสน์เกรซกาญจน์เกล้าใช้ชีวิตดุจเจ้าหญิงตั้งแต่เกิดคฤหาสน์ที่อยู่เกรซกาญจน์เกล้าเธอสวยและรวยมาก เรียกได้ว่าสวยและรวยมากสำหรับเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้านักร้องสาวแกลนกรภัสสรด้วยเสียงเกล้าแกลนด้วยเกล้าด้วยเสียงเกล้าเรียกว่าสามสีพี่น้องล้วนแล้วแต่มีความสวยไม่พอ ยังมีความขาวโอโมยังตากันอีก เราจะพาไปส่องบ้านสาวเกรซกาญจน์เกล้าที่หรูหรามีระดับประดับประดาไปด้วยโซฟาหลุยนวมตัวใหญ่ สุดอลังการ บวกกับห้องออกกำลังกายที่สาวแกลนและเกรซใช้เป็นประจำ แถมงานนี้เรายังแอบเห็นมีรูปสามสาวในวัยเด็ก ให้ได้ชมกันอีกด้วย นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องหน้าตาสวยหวาน และผิวขาวโอโม่แล้ว เกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้ายังเป็นดาราที่รักสุขภาพและออกกำลังกายหนักมากๆ จนทำให้เธอเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีหุ่นดียืนหนึ่งสุดๆ เรียกได้ว่ามองมุมไหนก็เป๊ะ ใส่ชุดไหนก็รอด จนแฟนคลับหลายคน ยกให้เป็นไอดอลยิ่งไปกว่านั้นชีวิตของเธอก็ยังดีดีแฮปปี้เวอร์อีกต่างหาก เพราะการงานก็ปัง ความรักก็หวานแถมบ้านก็หลังใหญ่โต สวยงามอบอุ่นและน่าอยู่มากจนรายการตีท้ายครัวตอนล่าสุด ต้องเข้าไปบุกพร้อมส่องทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด โดยบ้านของเกรซกาญจน์เกล้าเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่เนื้อที่กว้างขวาง ภายนอกอบอุ่นเรียบง่ายมีความเป็นธรรมชาติ เพราะเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ช่วยให้ความร่มรื่นและมีรูปปั้นนกกระยางสีขาวกับชมพูเพียบ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีน้ำพุ3จุด ตรงตามหลักฮวงจุ้ยเป๊ะ แถมมีลูกแก้วมารับกันพอดีตามตำราด้วยภายในบ้านโดดเด่น โดยห้องรับแขก เพราะมีมากถึง 3 ห้อง 3 สไตล์ โดยคุณพ่อของเธอเป็นคนซื้อของและตกแต่งเองทั้งหมดตามความชอบ ไม่มีหลักการอะไรเป็นพิเศษ เริ่มที่ห้องแรกเป็นสไตล์จีนๆเนื่องจากคุณพ่อเป็นคนจีนแท้ๆ ข้าวของตกแต่งเยอะมาก แต่ละชิ้นดูหรูหราอลังการและมีความเป็นมงคลแถมยังประดับรูปอากงอาม่า เพื่อแสดงความเคารพด้วย อีกห้องเป็นสไตล์ตะวันตก เน้นเฟอร์นิเจอร์มีระดับและของตกแต่งชิ้นใหญ่เพื่อช่วยเพิ่มความสวยหรู ที่สำคัญต้องมีเปียโนตั้งอยู่ด้วยเนื่องจากคุณพ่อชอบให้ลูกๆเล่นเปียโนมากๆ จึงมีประดับไว้แทบทุกห้องเลย อีกห้องเป็นแนวแวร์ซายตกแต่งตามสไตล์ฝรั่งเศส มีแต่ของตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์สุดหรูจึงมีความอลังการมากกว่าห้องอื่น และก็แน่นอนว่าต้องมีเปียโนประดับอยู่ด้วย โดยเกรซบอกว่าจริงๆห้องนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานมากเท่าไหร่ แต่คุณพ่อก็มักจะซื้อของและจัดห้องใหม่อยู่ตลอด